สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะแยกพอร์ตน้องแล้วนะคะ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตราคา หนึ่งพัน บาท ตัวที่มันหัวเยอะๆเนาะ ตอนนี้คือรู้สึกว่าข้างล่างมันเบาๆอ่ะ คิดว่าดินมันคงหลุดออกมาหมดแล้วนะคะ เยอะมากเลย มาทายกันไหมว่าเราจะ <laughs> นับน้องได้กี่หัวนะคะ ตื่นเต้น เอาละนะ เอาละนะ เฮ้ย อื้อหือ ดูดี ดูดี โอ้โห อันนี้มัน มันใช่เอสโตเหรอ แตงกวาเปล่า <laughs> อ๋อ มันดันจนรากมันไปข้างบนหมดเลยนะคะ อืม อันนี้เน่าไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องทิ้ง เสียดายหนึ่งหัวไปแล้ว ไม่นับ หัวที่ตายเราก็จะไม่นับนะคะ ดูดิ จิ๋วๆตรงนี้มีรากด้วยอ่ะ เก็บไว้ก่อน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวกันนะ โอ้ เห็นไหม ซ่อนอยู่ข้างในนี้อีก แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะรอดแล้ว ถ้าจะรอดคือต้องไปกราฟแหละ พวกนี้ดูเหมือนจะเน่าไป เก็บไว้กันนะ เดี๋ยวค่อยมาพิจารณาอีกทีนึง อันนี้คือก็เน่าตายไปเรียบร้อย อ่ะ เนี่ยค่ะ สั่งเอสโต ไม่ใช่เอสโต สั่งกระบองเพชรแบบพอตออกมาอย่างนี้นะคะ คือต้องดูแหละว่าบางทีน้องอาจจะมุดลงไปซ่อนอยู่ใต้ดิน เคยเห็นเขาดราม่ากันว่าสั่งสิบหัวทำไมได้แปดหัว คือน้องมุดเวลาส่งอ่ะ มันก็จะมีอุบัติเหตุขยันเขย่าอะไรอย่างเงี้ย ให้น้องหายไปสองหัว จริงๆน้องมุดอยู่ใต้ดินนะคะ อ่ะ เริ่มกันค่ะ เราก็จะถือโอกาสคับไปเลยในตัว โอ้โห ไม่ออกเลย แน่นมาก เขาแยกกันยังไงเนี่ย อืม เดี๋ยวเราแยกก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมานับ ใส่เมล็ดเยอะเกินไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าเราปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้นานเกินไปหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คนนี้ ส่วนนี้เขาอาจจะแบบว่ามีเมล็ดเยอะมาก ก็เลย โอ้โห สงสารดูซิผอมเพรียวเหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ย อืม อืม แต่อย่างน้อยเขาใช้วัสดุปลูกดีนะคะ โอ้ย เพราะว่ามันเป็นหินกับเป็นทรายก็เป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นขุยมะพร้าวเนาะ ถ้าขุยมะพร้าวอ่ะมันจะทำ มันจะเกาะรากไง มันก็จะทำให้อันนี้ก็เน่าไปอีกหนึ่ง มันจะทำให้เราแกะยาก เมื่อกี้เราเห็นด่างอยู่ตรงนี้ อ่า เราแยกของดีออกมาก่อน คือมันคง <laughs> อู้ ตัวนี้แฝดสาม นี่แค่ของดี นี่แฝดสองก็มี เดี๋ยวค่อยแต่งรากน้องแล้วกันนะคะ หนูอยู่กันแออัดมากเลยลูกแม่ไม่รู้จะทำยังไง แปดสามค่ะ ตัวนี้เป็นของแรนะคะ แถมน้องยังมีแบบว่า ปุกปุยเยอะด้วยน่ารักตัวนี้ อ่า เหมือนจะมีตัวแฝดแฝดอยู่ตรงนี้อีก เดี๋ยวนะ อันนี้ธรรมดา วางไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นจิ๋วจิ๋วธรรมดา อันนี้เป็นแฝดเหมือนกันนะคะ แฝดสองหัว โอ้ยตายแล้ว แน่นมาก คือมือสั่นนะเห็นป่ะ <laughs> ไม่รู้จะทำไงกับน้องดี จะดึงแรงก็กลัว แต่เราเคยเห็นคลิปคนอื่นนะ คนอื่นเขาบอกว่า ดึงๆไปเลยครับ เพราะว่าพวกต้นเล็กๆพวกเนี้ย เขาจะมีความสามารถในการฟื้นตัวเร็วอ่ะ เขาจะมีความต้องการในการมีชีวิตของเขาจะเยอะกว่าพวกที่มันหัวโตๆเนาะ เขาก็เลยจะฟื้นตัวเร็ว นี่ อันนี้คือด่างหัวแรกของเรา เห็นความด่างของเขาไหม ไม่เห็นเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เอาไปไหนแล้วเมื่อกี้ อันนี้แห้งขนาดนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ แต่ก็ช่วยกัน แฝดเราไปไหนละเมื่อกี้ เดี๋ยวแยกไว้ก่อนนี้ แยกไว้บ้างก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะเละตุ้มเปะหาไม่เจอ นี่นี่แฝดแฝดสองหัวอยู่ตรงนี้ อันนี้แฝดสองหัว น่ารักน่ารัก นี่ไม่ใช่แฝดแต่เหมือนจะแบบเป็นมอน เพราะมีความแบบว่ามีหน่อแยกออกมา อืม ต้นนี้นะ เหมือนจะแบบว่าเป็นมอนแยก แต่เขาแยกกันนะ อ้าว นี่ก็มีแฝดอีกหัวหนึ่ง เออ อ่ะ เก็บไว้ตรงนี้ อันนี้ก็มีความเป็นติ่งๆฮะ มือสั่นหมดเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะยาวกี่ชั่วโมงนะ <laughs> โอ้ย ตัวนี้เป็นห้าภูห้าภู ถึงแม้จะเป็นนูดัมเรียบๆ แต่เราก็ถือว่าเป็นของแรอยู่นะคะ ตัวนี้เราเห็นด้วยความที่น้องมีติ่ง เราคิดว่าน้องจะโตไปเป็นมอน มีนิลาสนิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราเก็บไว้ตรงนี้ก่อน นี่นูดัมเรียบๆ โอ้ โคนเน่า อันนี้พวกป่วย อันนี้พวกป่วยเป็นโรค พวกป่วย พวกเน่าตาย ไว้ตรงนี้ อันนี้ไม่มีรากแล้ว <coughs> อันนี้ก็ดูแข็งแรงดีอยู่ เหี่ยวเหลือเกินค่ะ คุณจะรอดไหมคะ <laughs> ไม่รู้จะจัดไปในหมู่ไหน โอ้ ถ้าไม่แยกนี่สงสารน้องมากเลยนะเนี่ย อยู่กันแบบนี้เนาะลูกเนาะ อ่ะ มาหาของแปลกๆก่อน นี่ นี่ก็มีแฝดสามหัวอยู่ตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหม นี่เป็นธรรมดา <coughs> นี่ก็เป็นเซตธรรมดา นี่ก็ธรรมดา ไม่ได้ ไม่เรียกธรรมดาดีกว่า เรียก เรียกอะไรดี <laughs> เรียกน้องน่ารัก เออ ส่วนตัวนี้น่ารักมาก นี่เห็นไหมคะ สามหัว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม แต่ต้นนี้คง คงไม่ใช่ ก็พยายามแยกออก จะได้ชัดๆว่าใครเป็นใคร อ่ะ แยกได้ อันนี้สามหัวของเรา อืม แกะ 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 ฟังเสียงก็ใจสั่น <laughs> โอ้ย อ่ะ ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา ธรรมดาอีกแล้ว <laughs> ติดไปแล้วอะ อ่ะ อ่ะ นี่ด่างของเราอีกหนึ่งหัวอยู่ตรงนี้ นี่ด่าง โอ้ยแน่นมากเลยค่ะ ได้ยินเสียงรากขาดไหม อืม ตัวนี้คือได้เรื่องพูเยอะหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ทำไม หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เอ้ย แปด แปด ปกตินะ แต่ทำไมดูมันเยอะๆอะ <laughs> จริงๆ เอสโตพูเยอะนี่ก็ถือเป็นของหายากนะ เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ไม่ใช่ เรายังไม่มีเลยนะที่มากกว่าแปดพูอะ <laughs> เราจำเป็นต้องมีทุกอย่างไหม ไม่จำเป็น แต่ถามว่าอยากไหม อยาก <laughs> แค่นั้นแหละ <laughs> มันก็ขึ้นอยู่กับความไอ้นี่เนาะ เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนเป็น challenge ให้เราก้าวข้ามไปอะเนาะ ถ้าเรามีอันนี้ นี่ นี่ นี่แล้ว อันนี้ยังไม่มีเราก็จะอยากไง หาไปเรื่อยๆไง <laughs> เป็น challenge ที่เราจะข้ามไปทีละขั้น ทีละขั้น นี่จะรอดไหมเนี่ย โอ้ย คน ซื้อถาดไดโซะมาสองถาดนะคะ ไม่รู้จะใส่พอหรือเปล่า แต่ก็จะแยกไอ้ตัวพิเศษพิเศษไว้อีกถาดหนึ่งหรือจะปลูกรวม ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่ามัน มันจะเยอะมันจะมากจะน้อยแค่ไหน อ่ะ นี่ด่างอีกของเราอีกหนึ่งหัวนะ อื้อหือ แดงยังโคนต้นเลยอะ ฟีบมากเลยลูกเอ๋ย นี่นี่เรามีแฝดอีกตรงนี้อีก อ่า ตัวนี้แบบว่าปุ่ม ปุ่มเขาใหญ่ดีนะ สงสัยจะต้องทำคลิปแยกนะคะ แยกสองพอร์ตนี้ออกจากกันเนี่ย เพราะว่ามันคงยาวมากอะ <laughs> ถ้ารวมกัน มันตัดลำบากเลยแหละ ตัดคลิปนะ โอ้ยเสียดาย เหี่ยวแห้งไปเลย จะพยายามฟื้นฟูน้องนะ นี่มีสามหัวตรงนี้อีก ค่ะ แปดสาม แปดสาม อันนี้แห้งมากเลย ไม่รู้รอดหรือเปล่า นี่ แปดสาม อืม พวกนี้นี่ถือว่า ราก รากเขาดีมากเลยนะคะ แข็งแรงมาก แต่ว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แออัดไปหน่อย ก็เลยดู โอ้ ตัวนี้มีเหมือนแววจะสวย มีความเป็นกิโกะนะ อืม เราจะให้น้องเป็นอยู่ในกลุ่มพิเศษนะคะ คลิปนี้ถ้าจะยาวหน่อยก็ ก็มันก็ต้องยาวอะเนาะ <laughs> แต่ทุกคนจะได้เห็นไงว่ามันมีอะไรบ้าง ตัวนี้นะ เรามองว่ามันพิเศษนะ เพราะว่ามันแบบว่าเป็นภูซ้อนๆกันอะ เหมือนจะโตเป็นกิโกะได้เนี่ย ถ้าธรรมดาเขาจะเป็นแบบนี้เห็นปะ แต่ตัวนี้มีความเป็นภูแหลมๆพิเศษ เราจะยกน้องให้เป็นกลุ่มพิเศษไป อืม โอ้ นี่ก็แห้ง จะว่าไปพิเศษนี้ก็เยอะอยู่นะเนี่ย คุ้มอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย <sighs> ดิฉันน่ะปวดใจทุกครั้งตอนที่ต้องดึงควัก <laughs> อ้าย อ๋อ นี่ตัวนี้ แปดนะ ตัวนี้เราว่าน้องก็ปุ่มปุ่ม เขาบอกว่าถ้ามีปุ่มใหญ่และหนาอย่างเงี้ย มีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นพวก วี ไท ได้นะคะ อันนี้ถือว่าเขาหนาตั้งแต่เด็กนะ เก็บ อืม ลมแรงค่ะ เหมือนฝนจะตก ประตูก็เลยชนกับขอบ ตัวนี้สองหัว เห็นไหม สองหัว สองหัว โอ้โห เราได้ของแปลกจะเป็นสิบหัวแล้วนะเนี่ย คุ้มคุ้ม โอ้ย อุ๊ย น้องด่างของเราอยู่ตรงนี้นี่นา นี่ก็ห้ามพู เบี้ยวเสียทรง โอ้โห ไม่เป็นไร เดี๋ยวเลี้ยง นี่ด่าง นี่ด่าง เฮ้ย เอ๊ะ ตัวนี้ก็แปลกๆ <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ อ่ะ ตัวนี้ด่างนะคะ อ่า ตัวนี้มีความแอบม่วงหรือเปล่า แต่ว่า อ่ะ เก็บก่อนก็ได้ เอสโตพื้นฐานแล้วคือสีเขียวเนาะ แต่มันก็จะมีที่มันกลายกลายไปเป็นสีแบบ บางตัวจะเป็นสีเขียวอ่อน บางตัวก็จะเป็นสีค้ำๆออกแดงออกม่วง หรือถ้าไอ้นี่ก็จะด่างไปเลยนะคะ ซึ่งเรามีม่วงจิ๋วๆอยู่ลูกหนึ่ง ซึ่งเราเอฟมาครั้งที่แล้ว อืม อ่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ย ไม่เหมือนเอสโตเลย <laughs> เราครึ่งทางแล้วนะคะ อดทนดูอีกนิดนึงนะ จะได้ดูว่า <laughs> ทั้งหมดพอร์ตนี้มันเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวทำดูไปด้วยกันก่อน ถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วก็คือเดี๋ยวต้องนั่งล้าง นั่งแต่งรากนะคะ ก่อนที่จะเอาลงปลูกได้ สงสัยต้องแยกคลิป แต่เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปปลูกให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนดูเหมือนกัน นี่ ตอนที่เราซื้อมาเรานับด่างได้ประมาณ สี่ห้า หัวนะ แต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่า เรารู้สึกว่าเราจะได้พวกแฝดพวกอะไรเยอะกว่าด่างอีกอะ <laughs> โอ้ยแน่นมากเลย <sighs> เนี่ยตรงนี้ก็เหมือนจะมีแฝด อ๋อ ฟังเสียง เฮ้ย นี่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  ใครอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็คือแฝดนั่นเอง แฝดหรือมอนไม่รู้หน้าตาบูบี้บูบี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าแฝดกับมอนอันไหนมันยากกว่ากัน อ่ะ มา ตอนนี้มีสามหัวแหละ ไม่รู้แหละ ไม่รู้จะเป็นแฝดหรือมอน แต่ก็แยกไปก่อน ส่วนพวกนี้เขาแยกกันคนละต้น คนละต้น แต่รากเขาพันกันเฉยๆ อ่ะ ไว้ตรงนี้ก่อน เมมคงจะเต็มแล้วค่ะ เมื่อวานนี้พยายามแบบว่าเคลียร์วิดีโอ เคลียร์รูปในมือถือมากเลยนะ เพราะว่าวันนี้รู้ว่าตัวเองจะต้องอัดเยอะ <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเหลือเท่าไหร่ ให้ ให้อัดไปได้ถึงเท่าไหร่นะคะ นี่เรามี เรามีด่างอยู่ตรงนี้อีกหัวหนึ่งนะ แต่เราจะเอาน้องออกมาได้ยังไง โอ้ มีแฝดด้วย แฝดสี่หัวอยู่ตรงนี้ด้วย จิ๋วๆนี้เราก็เอานะ อันนี้จะรอดหรือเปล่า <laughs> เก็บไว้ก่อน โอ้ย เพื่อป้องกันเรื่องเมมเต็มนะคะ เดี๋ยวทุกคนค่อยมาดูตอนเราสรุปอีกทีนึงนะ <laughs> หรืออยากดูไปพร้อมๆกันเนี่ย โอเค อันนี้คือเราแยกเสร็จหมดแล้วนะคะ เบ็ดเสร็จเราก็จะได้ประมาณนี้ กองนี้คือกองที่เป็นหัวธรรมดา มี สองร้อยสี่สิบสี่ หัว แล้วตัวนี้จะเป็นของแปลก ไอ้พวกเป็นแฝด พวกเป็นด่างอะไรพวกนี้จะมี ยี่สิบแปด หัว รวมกันได้เท่าไหร่เมื่อกี้ เมื่อกี้เรา <laughs> รวมมา ยี่สิบแปด บวก สองร้อยสี่สิบสี่ รู้สึกว่าเป็น สองร้อยเจ็ดสิบแปด หัวไหม เออ สองร้อยเจ็ดสิบแปด หัว หารด้วยราคา หนึ่งพัน บาท เมื่อกี้ไปกดหารมาละ ตกหัวละ ศูนย์จุดสองเจ็ด บาทค่ะ สอง แปด ตีให้หัวละสามสิบสตางค์เลยอ่ะบวกบวกไปเลย <laughs> เพราะว่ารวมค่าส่งด้วยใช่ไหมหัวละสามบาท หัวละสามบาทก็ยังคุ้มเลยอ่ะ ปีนึงอ่ะสามบาทอย่างเงี้ยทำคือถ้ามีเวลาเยอะรอได้อดทนรอก็รอได้ แต่ถ้าอย่างเราทางลัดนิดนึง <laughs> คุ้มมากนะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจมาก เหมือนที่พูดไปในไลฟ์สดอะตัวเนี้ยเราเคยเราซื้อมาเนาะมันสามหัวมันก็ห้าร้อยกว่าบาทแล้วอะเดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูดีกว่า นี่นะคะ เอามาให้ดู พอตนี้เราซื้อมาห้าร้อยแปดสิบบาทเนาะเขาจะมีตัวเนี้ยไม่แฝดก็มอน ตัวนี้เป็นด่าง สองตัวนี้ก็จะเป็นออกสไตล์กิกโกะนะ แล้วก็ดูตัวมอนเขาดีตัวแฝดเขาดี ของเราหัวใหญ่กว่ามากอะ ด่างเราก็มีอะ อันนี้ห้าร้อยแปดสิบ อันนี้ตกหัวละสามบาททุกคนแหมมันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะเราว่า <laughs> มาติดตามดูกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปปลูกให้ดูแล้วก็อนาคตเราก็จะอัปเดตความใหญ่โตของน้อง การเจริญเติบโตของน้องให้ดู แล้วเราก็จะขายด้วยนะคะ มาอุดหนุนเราได้นะ White Hut Garden ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ